สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยนะคะ ตรงรุ่นนาวาร่านะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ตัวโชว์นะคะ สวยมากๆเลย ชุดนี้จะมาพร้อมกับยางหลินหลงนะคะ คอสวิน เอ ที ทู นะคะ สอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ล้อสวยยางสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆเลย ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยจ้า
เออทำให้มันแบบ เขาจะมีตั้งบอกเพราะว่ามันไม่มีใครเข้า
สวยมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนจากล้อเดิมนะคะ มาใส่ออฟโรดสายลุยตรงรุ่นนาวาร่านะคะ สวยๆนะคะ
เดี๋ยวเขาจะได้เราก็ดันดันขึ้นขึ้นขึ้นอยู่เรื่อยไม่ตก
ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยจ้า ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ